สวัสดีครับ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหลายมื้อครับ นี่ก็พามาเบิ่งเป็ดในฟาร์มนะครับ ในฟาร์มนี่ก็หลากหลายสายพันธุ์อยู่ครับ ชุดน้อย ชุดที่เคยถ่ายให้เบิ่งครับ ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ มีหลายพันธุ์ครับ หลายพันธุ์กัน ทั้งเป็ดอีเหลียง เป็ดนครปฐม เป็ดปากน้ำ เป็ดบางปะกงครับ เป็ดบางปะกงครับ กำลังสวยครับ ไซส์กำลังสวย ตัวเมียตัวผู้มีเบิดครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ สำหรับเป็ด เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นเป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ ตัวผู้ ตัวแม่ครับ เป็ดพันธุ์ปากน้ำ อากาศตอนแลงๆ ครับ เป็ดครับ พันธุ์นครปฐมครับ นครปฐมครับ กำลังใหญ่แล้วครับ พันธุ์นครปฐม ข้างๆ กันก็เป็นเป็ดพันธุ์ เป็ดมะลาดครับ มะลาดใหญ่ เป็ดอีเหลียง บรรยากาศตอนแลงๆ ก็ปล่อยคลายเครียดครับ ปล่อยให้หากินตามสวนนี่แหละครับ แลงๆ กินอาหารเสร็จก็ไปหาย่างกินหญ้าครับ แล้วก็มีเป็ดบาร์บารีนำครับ หากินกัน อยู่ในเล้าก็อีกส่วนหนึ่งครับ เป็นพวกที่ยังบ่ออกมาหากิน เป็ดใหญ่ก็ส่วนมากสิบ่ค่อยออกมาหากินครับ มีแต่เป็ดน้อยออกมาหากินครับ ออกมากิน บรรยากาศ ว่าฝนบ่ตกครับ พืชผักก็เหี่ยว บ่ทันได้หดน้ำเลยครับ ข้าวโพดกำลังสิออก น่าสิบ่ได้ผลแล้วครับ เพราะว่าแล้งข้าวโพด เป็ดก็นี่แหละครับ มากินหญ้านำป่าข้าวโพด แทะหญ้าแทะหยังกินนำป่าข้าวโพด กินยอดหญ้านำป่าข้าวโพดครับ เป็ด ครับ จะหากินหญ้ากินหยังตามป่าข้าวโพดครับ ตอนแลงๆ ครับ แลงๆ บ่ายๆ บ่าย 4 โมงแลงครับ เป็ดหากินหญ้ากินหยังตามป่าข้าวโพดครับ โพดบ่งามนะครับ มันแล้ง ฝนบ่ตก เป็ดมันหลาด เป็ดอีเหลียงครับ แล้วก็เป็ดพันธุ์ปากน้ำครับ หากินหญ้ากินหยัง เปลี่ยนไปเลยล่ะครับ หญ้า พวกหญ้าแห้วหมู หญ้าหยังนี่ยอดออกมานี่เป็ดกินหมดครับ ในสวนนี่บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ หากินหญ้านะครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับกินหญ้านะครับ หญ้าดีดีครับเป็ด เล่นน้ำแล้วยามแลงๆครับเป็ด ตอนแลงๆครับ หากินหญ้า บรรยากาศตอนแลงๆครับ นี่ก็เป็นเป็ด พันธุ์นครปฐมครับเนี่ยหัวเขียวๆนี่ ไข่เป็ดมันหลาดครับอายุประมาณ3 เดือนกว่าๆครับ นี่ครับเป็ดปากน้ำกำลังใหญ่หลายตัวอยู่ครับนี่ครับปากน้ำ ครับสนใจก็สอบถามได้ครับเป็นเป็ด สายพันธุ์ดั้งเดิมครับเป็ดไทยสายพันธุ์ดั้งเดิม สายพันธุ์ดั้งเดิมโบราณไทยครับนี่ครับปากน้ำครับ เป็นน้ำครับ สอบถามได้ครับ สำหรับเป็ดสายพันธุ์ปากน้ำ เป็ด มันหลาดเป็ดมันหลาดนี่ก็ ยังบ่ทัน ได้จำหน่ายออกครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์โดนหมากัดตายก็สิเก็บไว้ก่อนครับ เป็ดมันหลาดแต่เป็ดอีเหลียงนี่รุ่นตัวใหญ่ตัวน้อย ก็มีครับรุ่นน้อยกว่านี้ก็มีครับ หากินหญ้ากินหยังยามมื้อแลงครับบรรยากาศ ครับเลี้ยงบ่ยากครับก็ ให้เป็ดมา ตัดหญ้าในสวนให้ ตอนแลงๆครับ เป็ด กินหญ้า เขาก็กินแต่หญ้าล่ะครับผักที่เราปลูกไว้เขาก็บ่ได้กินครับ กินเลาะหญ้ายามมื้อแลงครับ ครับ ก็เลี้ยงปนกันครับเป็นเป็ดเนื้อกับเป็ดไข่ครับเป็ดบาร์บารี่เป็นเป็ดเนื้อเป็ด มันหลาดเป็ดนครปฐมเป็ดปากน้ำเป็ดอีเหลียงนี่เป็นเป็ดไข่ครับ ยามแลงๆ เพิ่นนี่นอนเล่นครับเพิ่น นอนเล่น บรรยากาศแลงๆ กินหยังครับ ชุดใหญ่ๆ เนี่ยก็ครับ เป็นพันธุ์เป็ดอีเหลียง แล้วก็เป็นเป็ดมันลาดครับ มันลาด มันลาด ออกดำๆ แหน่หน่อย มันลาดตัวนี้ครับ แล้วก็ไอ้ตัวผู้เพิ่นนั่นเป็นพันธุ์ผสมครับ พันธุ์ผสมระหว่าง น่าจะเป็นเป็ดอีเหลียงไปผสมกับเป็ดมันลาดครับ นี่หัวเขียวๆ นี่ครับ ท้องมีผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะ เล่นน้ำยามแลง อากาศครับ เป็ดหัวเขียวครับ หากิน ตอนแลงๆ ครับ ผู้ใดกินหญ้ากินหยังอิ่มแล้วก็มานอนเล่นครับ นอนพักผ่อนเล่นใต้ฮ่มไม้ครับ ใต้ต้นม่วง เป็ดอีเหลียงก็หลายตัวครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ผสมครับ นี่เป็นเป็ดอีเหลียงผสมกับ อาจจะเป็นมันลาดครับ ดำๆ ดำๆ ครับ ตอนแลงๆ ครับ เป็ดหลากหลายสายพันธุ์ครับ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้ฟักไข่เป็ดครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อน อากาศร้อน พอเราฟักไข่เป็ดช่วงนี้ก็ การเกิดมันค่อนข้างมีปัญหาครับ คืออุณหภูมิในตู้ฟักกับอุณหภูมิข้างนอก มันอุณหภูมิมันบ่บาลานซ์กันครับ คืออุณหภูมิข้างนอกมันบางมื้อมัน 38 40 41 นะครับ อุณหภูมิในตู้ฟักปกติมัน 35 บ่เกิน 38 37.5 ครับ บ่เกิน 37.8 ครับ ปกติ ทีนี้มัน 39 38 ก็เฮ็ดให้เชื้อไข่เฮาเสีย เชื้อไข่ตาย แล้วก็เป็ดก็ตายโคมครับ ช่วงนี้ผมก็เลยบ่ค่อยได้ฟักเท่าไหร่ครับ ก็สิเว้นไว้สักเดือนหนึ่งก่อนครับ เข้าสู่ฤดูฝน จั่งสิเอาอีกรอบหนึ่งครับ จั่งสิฟักอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกชุดพ่อแม่พันธุ์อยู่ในคอกครับ นี่เป็ดบาร์บารี่ครับ ชุดนี้ออกมาเล่น ประมาณเดือนกว่าๆครับเล่นน้ำเล่นท่าครับเดือนกว่าๆ เบิ่งในคอกครับในคอกก็สิมี เป็ดช่วงนี้ผม บ่ค่อยได้เก็บไข่ฟักผมก็เลยปล่อยรวมกันครับช่วงนี้บ่ได้แยก เป็นสายพันธุ์ครับเดี๋ยว ช่วงใดที่ ฟัก สิฟักลูกเป็ดก็จั่งสิแยกครับแยกเป็นสายพันธุ์ ตอนนี้ก็ปล่อยรวมกันไปก่อนครับ ทั้งเป็ดปากน้ำเป็ด บางปะกงเป็ด มันลาดครับ เป็ดชุดน้อยอยู่นี่ก็มีครับชุดที่บ่ได้ออกไป บาบารี่ก็ ปล่อยรวมกันอยู่นี่ครับบาบารี่ เป็ดบาบารี่ กับเป็ด อีเหลียง เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งใน เล้าเป็ดก็สิมีลูกเป็ดอีกชุดหนึ่งครับ ลูกเป็ดที่ผมเพาะไว้ ช่วงนี้มันฟักค่อนข้างยากครับเป็ดนี่เป็นเป็ดพันธุ์นครปฐมครับนครปฐม ช่วงนี้ฟักค่อนข้างยาก ครับปากน้ำนี่กำลัง ใหญ่ครับ กำลังบอกยาก บาบารี่ก็อยู่ในนี่ก็อีกหลายตัวอยู่ครับบาบารี่ กำลังดี พื้นคอกก็ค่อนข้างแฉะได้หน่อยครับบาบารี่ ครับอันนี้ชุดน้อยที่ผมเพาะไว้ มีอนุบาลอยู่ครับ นี่ก็เป็นลูกเป็ดพันธุ์ปากน้ำกับเป็ดอีเหลียงแล้วก็เป็ดหัวจุกที่ ผมซื้อไข่เพิ่นมาฝากแน่ครับ ส่วน ไอ้กรงนี่ก็เป็นบาบารี่ครับบาบารี่เป็นส่วนใหญ่บาบารี่ก็มันยังได้บ่ทันบ่ได้ยอด ปกติก็สิส่งลูกค้าแล้วยอดบ่ทันได้ก็เลยบ่ทันได้ส่งครับ นี่แล้วก็มีชุดหนึ่งนะครับ หนึ่งเดียว อีกชุดหนึ่งเป็นลูกเป็ดที่ บ่ต้องกกไฟแล้วครับผมก็ปล่อยไว้ในคอก พื้นค่อนข้างแฉะแหน่จักหน่อยครับชุดนี้ มีเป็ด พันธุ์บางปะกงแหน่เป็ด ค่อนผมแหน่แล้วก็เป็ดหัวจุกแหน่ครับ หัวจุก หลายตัวอยู่ครับชุดนี้ มีอีเหลียงแหน่ครับอีเหลียงบางตัวก็อีเหลียง ชุดนี้ก็ เป็ดหัวจุกก็สิเก็บไว้ครับเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ ส่วนเป็ด สายพันธุ์อื่นก็พวกบางปะกงพวกนี้ก็ ถ้ามีคนสนใจก็สิจำหน่ายออกครับ พื้นค่อนข้างแฉะนะครับมันร้อนเป็ดเล่นน้ำครับ เล่นน้ำก็พื้นค่อนข้างแฉะแน่ หน่อยครับ กำลังบอกยากเลยครับ ครับ คนถมแหน่ครับ แล้วก็หัวจุก แล้วก็มีพันธุ์บางปะกงครับ เล่นน้ำเล่นท่าก็เลยเปื้อนๆ แหน่หน่อยครับ เปื้อนแหน่หน่อย กำลังดื้อครับ กำลังดื้อ นี่ เพิ่นนี่หัวจุกครับ หัวจุก นี่ครับ นี่หัวจุกคือกัน จุกหลายตัวอยู่ครับ จุก จุก กำลังขยายพันธุ์ครับ ทดลอง หลังจากที่กินหญ้ากินหยังเสร็จผ่อนคลายกะเข้าคอกเองครับ บ่ต้องไล่ เข้าคอกครับ แล้วก็ตอนแลงๆ ครับ ก็เข้าคอก สนใจสอบถามได้ครับ มีหลากหลายสายพันธุ์ครับ เนี่ย พันธุ์นครปฐมครับ อย่างนี้พันธุ์นครปฐมนะครับ นครปฐมตัวผู้ตัวแม่มีครับ นครปฐม เป็ดน้อยเป็ดใหญ่ พันธุ์ปากน้ำ มีอีเหลียงมีครับ สามารถสอบถามได้ ตอนแลงๆ อีเหลียงครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ